สบายดีทุกท่านทุกคน มากินข้าวกัน เบิ่งเบิ่ง ต้มยำไก่เหนียวพี่น้อง แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดาลงมากินนำพุ้นแหล้ว คักคักคัก ป๊าด เว้าแล้วก็น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง มาเด้อ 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 แซ่บๆ นำกัน คักขนาด ปะเตอ น้ำเหลืองอุ้ยหุ้ย แซ่บๆ นำกันทุกท่านทุกคนครับ เบิ่ง เบิ่ง เอ้ย เขากินหลายดอก กินน้อยเดียวพอ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ ออกมาแล้วน้ำลายไหล พี่น้องเข้ามาเบิ่งกัน อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อ ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคน เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้อง พี่น้องเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเม้นมาแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง มาเม้น มาคอมเมนต์ มาแชร์ กดไลค์เด้อพี่น้อง คอมเมนต์ว่าเป็นแนวใด น่าติชมได้ว่าเฮ็ดไปจั่งซี้คือบ่ พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณครับ เอาละครับ บ่เว้าหลายยายห่างแล้วล่ะ ลำลาพาจากพี่น้องป้องปายก่อน อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านครับ ขอบบุญขอบคุณ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวพากินข้าวแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านครับ ขอบบุญขอบคุณครับ